ท่านผู้ชมทุกท่านครับ กับผมช่องจารย์เหน่ง Channel นะครับนะ มี FC เข้ามาถามว่าอาจารย์เหน่งขับรถไฟฟ้ายังไง ขี่รถหัวลากพลังงานไฟฟ้ายังไง ไม่ว่าจะเป็นพวกสแกนเนียเรโนนี่ขับจะซื้อกันยังไง อันนี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะพาไปอ่านั่นนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาทดสอบรถไฟฟ้าเป็นยังไง มี FC เขาก็มาถามว่าพี่จารย์เหน่งขับรถไฟฟ้ายังไง ผมหาโชว์รูมแล้วไม่มีขายเลยครับ จริงๆมันเป็นรถอ่าส่วนใหญ่จะเป็นรถของบริษัทนะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นรถแบบวิ่งประจำบริษัท แล้วก็เอาไว้สำหรับอ่าวิ่งระยะสั้นนะครับผม ต่อไปนี้ผมจะผมจะมาอ่าหารถอ่าพลังงานไฟฟ้าจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยครับ ให้เราไปคลิกไปที่อ่า job นะครับ คลิกไปที่ job แล้วก็แล้วก็คลิกคำว่า quick job นะครับ ไปหา quick job แล้วก็พอเสร็จแล้วก็เราก็ไปเลือกอ่าหัวรถครับผม เป็นที่เป็นรูปรถหัวลากนะครับ แล้วก็กดลงมาครับ สมมติว่าผมมันจะมีสองยี่ห้อใช่ไหมครับ ก็คือรถไฟฟ้ารถหัวลากพลังงานไฟฟ้าจะมีสองยี่ห้อนะครับ ก็คือเรโนกับสแกนเนีย สมมติว่าเดี๋ยวผมจะเอาสแกนเนียนะครับเนี่ย กดหาไปเรื่อยครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาครับ แล้วก็เลื่อนลงมาไปเรื่อยครับ จนกว่าจะหาเจอครับ หาไปเรื่อยครับ อ่า ถ้าเป็นรูปสายฟ้าสีฟ้านี่ก็คือแสดงว่าเป็นรถพลังงานไฟฟ้า อ่า นี่นะเจอแล้วครับผม แล้วก็ double click เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมมาจะมาทดสอบอ่าสแกนเนียอ่ารุ่นอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อน ออกไปข้างนอกดูซิสแกนเนียรุ่นอะไร อ๋อสี่สิบ สี่สิบห้า เอส นะครับนะครับ อันนี้ผมผมผมเช่ารถบริษัทมาครับผมไม่ใช่รถรถผมนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับ หาหาในโชว์รูมก็ไม่มีขายนะครับ ผมก็ผมเคยเล่นมาแล้วครับผมอ่ารถไฟฟ้ารถหัวลากไฟฟ้ายังซื้อไม่ได้นะครับผมว่าอยู่ในโชว์รูมไปหาในที่โชว์รูมอ่าโชว์รูมรถต่างๆเนี่ยก็หาแล้วก็ไม่เจอนะครับผมส่วนใหญ่ก็เขากำลังเขากำลังปรับปรุงกันอยู่นะครับนี่ครับ ต้องขี่รถอ่าเป็นของบริษัทแล้วก็วิ่งทางระยะสั้นเท่านั้นนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมทดสอบดูนะครับเอาละกด สตาร์ท ไหนไหน เดี๋ยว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  ไปทางไหนเนี่ย โอ้เงียบจิ๋วเลยรถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยครับ โอ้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  โอ้ แล้วรถไฟฟ้าเนี่ยเบรกมันต้องกดลึกนะครับ เสียงวิวเลย ขับรถไฟฟ้ายังไงครับทำไมพี่เหน่งขับรถไฟฟ้าได้ก็คือผมไปเลือกอ่าไปไปเลือก Quick Job นะครับ ผมเลือก Quick Job แล้วก็ไปที่อ่า อ่าแล้วก็ไปที่เลือกอ่ารูปรถนะครับแล้วก็เลือกยี่ห้อนะครับ มันจะมีสองยี่ห้อครับในเกมก็คืออ่าสแกนเนียกับอ่าเรนูนะครับ ตัวนี้เป็นอ่าขนาดของหัวเกียร์ก็คือเป็นหัว หัว S Series นะครับ เป็นหัวที่สูงสุดในสแกนเนียแล้วนะครับ เป็นหัว S หัว S นะครับ คลิปที่แล้วผมก็เคยอ่าทดลองสแกนเนียใช่ไหมล่ะครับ คลิปที่แล้วผมก็เคยอ่า ทดลองขับสแกนเนียแล้วครับ มีคนชมมีคน FC ก็บอกว่าผมขับแล้วครับเพราะว่า ง่วงนอนมากครับ จริงๆถ้าขับเพลินๆผมก็ง่วงอยู่นะ ดีไม่ดีก็อาจจะหาวนอนก็ได้นะ <laughs> ครับ ฟังเสียงมอเตอร์อย่างวิวเลยนะครับ <laughs> เอาเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขับรถเหี้ยอะไรเนี่ยจานเอง โอเคเลยซอยเลยซอย ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ <laughs> นี่ โอ้ มี retarder ไหมเนี่ย ไม่มี เดี๋ยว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  ไปที่ล่ะ ขอบคุณมากครับ มันตั้งสี่นะแม่จะมีน้ำใจนะไม่ได้เว้ยเออ แรงมากรถไฟฟ้า โอ้โห รถไฟฟ้ามีเบรกไอเสียด้วย โอ้ น่าจะอยู่เยอรมันไหมเนี่ยน่าจะอยู่ประเทศไหนเนี่ย เขียวแล้ว แต่คันเร่งนิดเดียวนะครับเนี่ย <chuckles> มันไม่ได้รอรอบเลยนะครับเนี่ย <chuckles> โอ้รถไฟมาสวยมากครับสวยสวย ธรรมชาติสวยงามนะ ครับเหมือนรถปกตินี่แหละครับ <chuckles> โอ้ เวลาชะลอ <chuckles> รถไฟฟ้ามีเบรกไอเสียด้วยโอ้โห <chuckles> ไม่มีเครื่องยนต์นะครับ โอ้โห อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว แรงมากแรงมาก เออมันหน่วงดีว่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะอ่าถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ย เขาเรียกว่า regenerative อ่า system อ๋อระบบ regen นะครับแต่ถ้า regen มันจะมันจะชาร์จไฟกลับ อ๋อ ผมก็ไม่ได้ รีวิวห่างหายมานานประมาณสี่เดือนแล้ว <chuckles> รถไฟฟ้า เอาความเร็วเกินเหรอ น่าจะความเร็วเกินนะครับเนี่ย โอ้น้ำสวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ผมไม่ได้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 มา อันนี้ผมก็ไม่ได้มาขับรถทริปอะไรครับผมผมก็มาขับส่งของทางในทางระยะใกล้นะครับผมก็ ผมก็ตามคำเรียกร้อง FC นะครับผมเพราะว่า FC เขามาถามว่าอ่าพี่เหน่งอ่า เล่นรถไฟฟ้ายังไงเนี่ยอ่าเดี๋ยว อันนี้ผมผมก็มาบอกอ่าหลักการขั้นตอนในการอ่าหารถไฟฟ้า อันนี้อันนี้ผมอันนี้รถผมเนี่ยไม่ใช่รถผมนะครับอ่าตัวนี้เป็นรถเช่าบริษัทนะครับ มีมีอยู่ครับแต่ว่ามีมีบางบริษัท บางบริษัทเขามีอ่า รถอ่าหัวลากไฟฟ้ามาให้ทดลองขับมาให้ยืมก็มีนะครับ โอ้ยกูก็บอกเป็นบ่เนาะกูก็ได้ อ๋อ เดี๋ยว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  เก็บเลย เฮ้ยกี่กิโลเนี่ย สองร้อยสี่สิบแปดโอ้ไกล น่าจะเป็นประเทศอยู่แถวอ่าอ่า บี Beyond the Baltic Sea หรือเปล่านะ อาจติดกับยุโรปตะวันออกครับผมว่าน่าจะเป็นประอยู่แถวบริเวณประเทศอ่า อ่าเอสโตเนียอ่าประเทศรัสเวียหรือเปล่านะ เดี๋ยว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  อืม ถ้าเป็นคนดูนี่ดูดูดูผมดู ดูผมทำคลิปอ่าขับรถไฟฟ้านี่คนดูอาจจะนอนหลับได้เลยนะครับเนี่ย ขี่ไปนานไปมันง่วงมันมันไม่ได้ยินเสียงอะไรครับ แต่ก็มีก็ยินเสียงบ้างก็เสียงมอเตอร์เนี่ยครับ แต่ถ้าเรากดเต็มตีนเนี่ยเสียงมอเตอร์มันจะดังแบบ โอ้ย โอ้โหไฟฟ้าเก้าสิบเลย เดี๋ยวขออนุญาตจอดก่อน เออ เอาเอาไปจอดนู่นก็ได้ โอเค น่าจะเขตประเทศ Beyond Basic Sea นะครับเนี่ย สำหรับคลิปการทดสอบอ่าการหารถไฟฟ้าก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็คือไปคลิปนี้ก็ผมก็ไม่ได้เน้นส่งของอะไรครับ ผมก็ตามคำเรียกร้องของ FC แล้วนะครับ <laughs> มี FC เขามาถามว่าขับรถไฟฟ้ายังไงครับพี่ ก็ไปเข้านี่ครับนี่นะครับ ที่ตามที่ผมบอกนะครับ นี่ก็คือ แล้วก็เข้าไปที่อ่า job นะครับ เข้าไปที่ job แล้วก็ไปเลือกคำว่าอ่า quick job นะครับ หาคำว่า quick job แล้วก็เลือกยี่ห้อครับ มีสแกเนียกับเรโนนะครับ เอาสมมติว่าจะผมจะเอาสแกเนียนะ เดี๋ยวดูหาดูไปเรื่อยครับ หาไปเรื่อยครับ ต้องหาอ่าราคาถูกที่สุด เพราะว่า เพราะว่ารถหัวลากแบบนี้มันหายากครับผมรถไฟฟ้า กว่าจะบางบริษัทก็มีบางบางบริษัทก็ไม่มีเลยก็มีนะครับ นี่ครับ อยู่ที่ไหนวะ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็จะเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอ่า จะทำคลิปอ่า Euro Truck หรือไม่ก็ American Truck นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณครับ